เจ็บไหมหนู
เห็นใน TikTok ก็ขายแชมพูอ่ะมัน ลดผมขาดหลุดร่วงมันลดทำให้ผมงอกใหม่มันจะจริงมีจริงมันได้เหรอ
มันของพวกนี้มันก็ได้นิดหน่อย แต่ส่วนมากอะมันก็คือมาจากข้างในเราเนาะ จริง ข้างในเรามันยังไงมันก็นี่มากกว่า ส่วนมากนะ มันก็คือจากข้างในเรา ข้างในเรามันนั่นมันก็เนาะ ผมหนูมันโกกบ่อยด้วยแหละ มันแห้งมาก หนูต้องไอ้นั่นน่ะ
แห้ง
หนูต้องซื้อตัวทรีทเมนต์เป็นกระปุกอะมาบำรุงบ้าง
หนูก็ใส่อยู่นะ
หมักเฉพาะปลายนะ อย่าไปใส่โคนมาก
ทำไมอ่ะ
ใส่โคนมันทำให้ผมร่วงนะ
อ๋อใส่โคนผมร่วง
ใช่ทรี
ใส่แต่ปลายปลายเหรอ
ทรีทเมนต์พยายามหมักตรงปลาย
อ๋อหนู
ใส่ใส่ปลายแล้วก็ที่เหลือจากมือค่อยลูบโคน เราไปโป๊ะใส่โคน
หนูใส่แม่งทั้งหัวเลย
เราไปโป๊ะใส่โคนเลยมันทำให้ผมร่วงนะ
เหรอ
ผมพี่ยาวๆอย่างเงี้ย ไม่เคยมีปัญหาผมร่วง
โอ้ผมหนูร่วง
<laughs>
หนูใช้แชมพูเปลี่ยนสีผมอ่ะพวกชมพูอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
สระ
มันผมแห้งด้วยนะ การที่เราใช้แชมพูเปลี่ยนสีผมอ่ะ มันผมแห้ง เราต้องใช้ตัวทรีทเมนต์เป็นกระปุกเพื่อบำรุงเส้นผม พวกนี้มัน มันแห้งมากอ่ะ
มันแห้งมันไม่มีน้ำหนักมันฟูอย่างเดียว
อืม ไฮโดรเจนมันจะแรงกว่า ไอยาโกรกผมอีกนะ
อ๋อ
เห็นไหมแค่สระนิดเดียวหมักไว้ห้านาทีสิบนาทีมันก็ติดแล้ว
อืม
สะใจ <laughs> หายหายคันผมหงอกเลยใช่ไหม
ผมงอกก็เยอะคันดีจัง
<laughs> หนูถอนด้วยแหละผมหงอกอ่ะมันก็เลยคัน ขนาดพี่ พี่ยังไม่มีสักเส้นเลยนะผมหงอกอ่ะ ยังไม่มีสักเส้นเลย
ถ้าเราไม่ถอนมันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ ผมยาวๆอย่างเงี้ยถ้ามีผมหงอกนะโกกบ่อยๆตายแน่พี่
ที่
เห็นบางคนนะแบบแป๊บเดียวโผล่หงอกเต็มเนาะ ไม่โกกก็ไม่ได้อีก
ถ้าอยู่บ้านไม่เท่าไหร่เราทำงานพอไปทำงานเจอคนเจออะไรก็ก็มองหน้ากันมอง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มองกันพูดกันว่ากัน
ไม่โกกไหนก็โอ้ยทำไมปล่อยตัวจังใช่ไหม
อืม ตังค์มีเยอะแยะแล้วทำไมไม่แต่งตัวไม่อะไรแบบเออ
อืม อืม
บอกแก่แล้วแต่งอะไรมากมาย
คนเราความสุขไม่เหมือนกัน
บอกถ้ามึงมีตังค์เยอะแยะแบบมึง แต่งตัวเลิศแล้วมันเลิศไปทำไมเอาเงินเก็บใส่กระเป๋าไว้ดีแล้ว มีเงินอยู่ในกระเป๋า ดีกว่าไม่มีแต่งตัวสวยแต่ไม่มีตังค์เว้ย
เนี่ยต้องแบบหาตัวแบบทรีทเมนต์ที่เนี่ยเห็นไหมพอใส่ผมแล้วแบบมันนิ่มมาก ต้องหาตัวแบบที่แบบเป็นไอ้นี่เนี่ยหนูเป็นทรีทเมนต์เป็นกระปุก ของพี่พี่จะแบบสรรหาเอาแบบที่แบบใส่แล้วแบบ ผมหนูมันสากมากเลยนะ
ใช่ ต้องเอาอะไรไอไอ ต้องไปหาในเซเว่นเราเห็นมันมี
ใช่เซเว่นก็ได้ร้านอุปกรณ์เสริมสวยก็ได้ หรือว่าใน TikTok ก็ได้ใน TikTok ก็มีกระปุก เป็นกระปุก
ต่อกันกลัวมัน ของปลอมจังเลย
ไม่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 ปลอมหรอก ไม่ปลอมหรอก
ไม่เห็นแล้วมันถูกด้วยนะใน TikTok อ่ะ
อือหือไม่ปลอมหรอก
บาง
คือ
บางอันก็แค่ยี่สิบกว่าบาทสามสิบกว่าบาทเองอ่านั่นแหละ
คือ อุ้ยทำไมถูกจัง ทำไมถูกจัง เราดูแบบแบรนด์ที่มันโอเคหน่อย เนี่ยผมค่อยนิ่มหน่อยพี่สปาผมให้ด้วยนั่นน่ะ ค่อยนิ่มหน่อย มันแห้งมากร่วงเยอะด้วยเนาะ
ร่วงเยอะ เกี่ยวกับ ที่นี่แหละเปลี่ยนสีผมนี่แหละเชื่อ
อือหือ
เวลา ร่วงเป็นกำกำ
จากผมเยอะๆเนาะ
อ่ะแทบจะไม่มีผมก็ยังว่าห้าสิบหกสิบมันจะมีผมอยู่เนี่ย
<laughs> ดีที่ผมหนูหยิก ดีที่ผมหนูหยิก วันนี้เงียบแล้วเนาะ
ไม่มีคนแล้ว
วันนี้ไม่มีคนแล้วเงียบแล้ว
รถก็ไม่ค่อยมีวิ่งแล้วรถ
ค่ะ
เราไปสยามกันหมดหรือเปล่า
อือฮึ
วันนี้ไอ้นั่นมานี่อะไรลิซ่า
อ
โอื้คนโคตรเยอะเลยเมื่อคืนก็ถ่ายให้ดู
ม อือฮึ
คืนนี้ลิซ่ามา
อ๋ออ๋อลิซ่ามาเมื่อคืนนี้เหรอ
นี่มาคืนเนี้ย
อ๋อมีหน้าแหละบางคน
เนี่ยคืนเนี้ย
พวกไหนที่เขาไม่ได้ต่างกลับต่างจังหวัดกันเนาะ
อ่ะ
เขาก็ไป
ต้องไปโอ้โหแต่กว่าจะเข้าได้มันต้องมีหลายกฎเกณฑ์อะไรก็ไม่รู้
อืม
มีบัตร
ไม่ก็ต้องมีระบบป้องกันอย่างว่านั่นแหละอืม
ใช่มีบัตร ซื้อเงินซื้อของช้อปปิ้ง ห้าพันขึ้นได้บัตรฟรีอะไรก็ไม่รู้โอ้โหเงินต้องห้าพัน
อืม อ๋อ อือฮึ ใจรักสักอย่าง <laughs> ห้าพันจิ๊บจิ๊บ <laughs>
เด็กวัยรุ่น
อืมใจรักสักอย่าง
บางคนก็บอกนั่งดูอยู่บ้านดูหน้าจอจะมองเห็นดีกว่าไปดูที่เวที
มันไม่ได้อรรถรส
<laughs> เออ
<laughs> มันไม่ได้อรรถรส
เนาะ
อืม
แล้วคนมันเยอะ
ใช่ อยากได้ moment ไง